นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
หมดเป็นหมื่นถ้าไม่รีบเปลี่ยนไส้กรองน้ำมัน ไส้กรองน้ำมันสำคัญไฉ สามารถสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์ของคุณจนถึงขั้นทำให้ต้องเสียเงินจำนวนไม่น้อย เพื่อซ่อมแซมมันจริงหรือวันนี้ ให้ผมมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้กันครับ เคยสงสัยกันไหมว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องคืออะไร แล้วมันทำงานอย่างไร อย่างแรกเลยครับ จะขอพาทุกท่านทำความรู้จักกับไส้กรองน้ำมันหรือตัวกรองน้ำมันกันก่อน ไส้กรองน้ำมันเครื่องเป็นอุปกรณ์ดักจับสิ่งสกปรกที่มาจากน้ำมันเครื่องซึ่งไหลเวียนอยู่ในระบบเครื่องยนต์ ฝุ่นผง เศษตะกอน คราบเขม่าจากการเผาไหม้ และเศษโลหะต่างๆที่เกิดจากการสึกหรอภายในเครื่องยนต์ โดยสิ่งสกปรกเหล่านี้จะถูกดักจับหลังจากซึมผ่านกระดาษกรอง ก่อนที่จะระบายเข้าไปหล่อลื่นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ครับ โดยตัวกรองน้ำมันนี้จะช่วยทำให้น้ำมันเครื่องสะอาด มีคุณภาพทำให้รถของคุณ สามารถได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วทำไมจึงต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมัน ไส้กรองน้ำมันเครื่องหากจะอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ไส้กรองน้ำมันนั้นทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องกรองน้ำดื่ม ที่จะช่วยขจัดสารปนเปื้อนเชื้อโรคแบคทีเรียรวมถึงคราบตะกอนต่างๆให้สะอาด ก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา เช่นเดียวกับไส้กรองน้ำมันที่จะช่วยกรองสิ่งสกปรกสิ่งปนเปื้อนไม่ให้เข้าสู่ระบบภายในเครื่องยนต์ของรถยนต์เรานั่นเองครับ การสะสมของเศษโลหะ คราบเขม่า ฝุ่นผง อันเกิดจากการเสียดสีหรือสึกหรอของเครื่องยนต์เป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าจะทำให้ไส้กรองน้ำมันอุดตัน ซึ่งจะส่งผลให้วาล์วนิรภัยที่อยู่ภายในตัวกรองน้ำมันเปิดออก จากนั้นน้ำมันเครื่องจะไหลเข้าสู่ตัวเครื่องยนต์ โดยไม่ผ่านตัวกรองนั่นก็หมายความว่า เครื่องยนต์ของคุณก็จะได้รับความเสียหายจากสิ่งสกปรกเหล่านั้น โดยตรงอย่างแน่นอนครับ เห็นแล้วใช่หรือไม่ว่าหากคุณละเลยไม่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันตามระยะเวลาที่กำหนด จะยิ่งทำให้เครื่องยนต์ของคุณสึกหรอไวยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าแทนที่คุณจะเสียเงินเปลี่ยนเพียงแค่ไส้กรองน้ำมัน คุณอาจจะต้องเสียเงินมากกว่าเดิมเพื่อเปลี่ยนอะไหล่ในส่วนอื่นๆ ซึ่งที่ได้รับความเสียหายอีกต่างหาก ซึ่งรวมๆแล้วน่าจะเป็นเงินไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเมื่อใด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตรถยนต์ มักแนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร หรือทุกๆ สอง ครั้งต่อรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้รถที่ต่างกัน ประเภทของน้ำมันเครื่องที่ใช้ และคุณภาพของน้ำมันที่เติม ปัจจัยเหล่านี้เองที่ทำให้รอบการเปลี่ยนไส้กรองของรถยนต์แต่ละคันแตกต่างกันออกไปขอแนะนำว่าควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจึงจะดีที่สุดครับ นอกจากนั้นยังทำให้คุณมั่นใจได้ว่าน้ำมันเครื่องที่ใส่เข้าไปใหม่ จะสะอาดและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าไส้กรองที่เปลี่ยนเป็นไส้กรองน้ำมันแท้หรือไส้กรองเทียม สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม หลังจากตัดสินใจที่จะเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันแล้วนั่นก็คือการเลือกไส้กรองน้ำมันที่มีคุณภาพ เรามาดูกันว่าส่วนประกอบภายในไส้กรองแท้และไส้กรองเทียมต่างกันอย่างไร อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ กระดาษกรองภายในไส้กรองน้ำมัน กระดาษกรองที่หนาและมีจำนวนทบที่มากกว่า จะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการใช้งาน อีกทั้งคุณภาพของกระดาษกรองที่ใช้ภายในไส้กรองแท้ จะทำให้สามารถดักจับสิ่งดักจับสิ่งสกปรกได้ดีกว่าไส้กรองเทียม ชิ้นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งภายในไส้กรองน้ำมันก็คือแผ่นไดอะแฟรมที่จะช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ซึ่งจากการสตาร์ทรถ หน้าที่หลักของแผ่นไดอะแฟรมก็คือการกักเก็บน้ำมันเครื่องไว้ในขณะที่เครื่องยนต์ดับ ซึ่งแน่นอนว่าหากเป็นไส้กรองของเทียมแล้วนั้นมักจะเก็บน้ำมันไว้ได้ในปริมาณที่น้อยกว่าหรือบางครั้งอาจเก็บไม่ได้เลยครับชิ้นส่วนสำคัญสุดท้ายคือ Safety Valve หรือวาล์วนิรภัยของแท้ จะทำหน้าที่ปล่อยน้ำมันเครื่องให้ไหลเวียนเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ดีกว่าไส้กรองเทียมครับ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อุดตันภายในเครื่องยนต์ Safety Valve ที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ โดยไม่ผ่านกระบวนการกรองและที่สำคัญจะนำพาเอาสิ่งปนเปื้อนต่างๆเข้าไปสร้างความเสียหายต่อเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไส้กรองน้ำมัน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ